โอเคนะ
ลงเหี้ยตรงโน้นอ่ะ
ตรงนั้นอะ กูอยากรู้เว้ย
เฮ้ย
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรวะ
ลงมาไอ้เหี้ย
superhero landing เหรอไอ้สัส
เหี้ย
เราไม่เจอของนะ
ไม่เจอ เฮ้ยกล้องอ่ะกล้องอยู่ไหน อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไฟฉายเอามาครบแล้วยัง
ไอ้เหี้ย ไฟฉาย ซ้าย Q drop Q คือการโยน item โอ้ยที่โยนโคตรโง่เลยกูแบบปาดคน
อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ตรงเนี้ยปุ่มแดงคืออะไรนะ
เฮ้ย เอาไฟฉายกู
Return ก็คือกลับบ้านนั่นแหละ
มึงกลับมึงกลับบ้าน
อ๋อโอเคไป
ไปเถอะ
ไปเลยไปกินของฉัน
หูด่านใหม่หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งวะ ด่านใหม่วะเนี่ย
นี่เป็นอะไร
เปลี่ยนที่ลงเปลี่ยนที่ลง
ใช่ฉันดีๆเลยนะ ฉันที่มึงโดนแดกเนี่ย
ลากกูไปด้วยไปเราลงไปกัน คนกล้องต้องอยู่หลัง เฮ้ยกูบ่อยลงมาไอ้เหี้ย
ลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเจมันกระโดดลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่รู้ได้ไงวะ
กูว่าละคุณลงมา
เรื่องค่อนข้างมืดตรงเนี้ยถ้าไม่ได้ปรับไฟนี่เอง อุ้ยเหี้ยเหรอจังอุ้ยอุ้ย
อะไรวุ้ยวุ้ยอะไร
อุ้ยเหี้ยเห็นแล้วอุ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วแพ้ ไอ้แพ้
เฮ้ยไอ้
ไอ้แพ้
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเอากล้องไปก่อน เอากล้องถ่ายก่อน เอากล้องถ่ายก่อนไอ้คุยมันจะไม่มีคอนเทนต์
ให้อยู่ไหน
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อู้ดีครับตัวเหี้ยไหมเนี่ยโอ้ my god แต่กูรู้ว่ากูกำลังจะตายแน่ๆ เฮ้ยเชี่ยไม่ตายว่ะ ยิงไปแล้ว เชี่ยแล้วกูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
Yeah, boy.
ไอ้เหี้ยมึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส เพื่อนตายห่าแล้วเนี่ย
ตายเหรอมันตายทำไม
เออคิวตายละไอ้เหี้ยโดนผีแดกไอ้สัตว์เมื่อกี้
แล้วกล้องอยู่ไหนกูไม่ได้เป็นห่วงมันหรอกกล้องกูอยู่ไหน
อยู่กูแล้วเมื่อกี้มันหายไปเดี๋ยววะไอ้เหี้ยโอ้โห
กูตามหาพวกมึงพวกมึงหายไปไหนกูไม่ได้รอ
ผมคิวตายห่าแล้วโดนแดกอยู่ข้างล่าง เออลงไปว่าหรือว่าแบบกูได้คลิปผีนะอ่ะกู โดนลงไปแล้วกัน
กลัวว่ะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว เนี่ยมึงลงมาดูดิ ฮะ เนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย ไอ้แพ้อุ้ยอยู่ฝั่งกูคนเดียวดิ
นี่แบกเพื่อนไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้เหรอ ตกใจหมดไอ้เหี้ย ก็มีหมดว่ะ
โอ้ยถ่ายผีเหี้ย
มันตัวอะไรวะหรือมองคิดเองอ๋อแม่ มันคือวงล้อ สวัสดีน้องหนู สวัสดีหนู สวัสดี ไม่แดกนะ ไอ้แพ้มันแดก
ไอ้เหี้ยวิ่งมั่วไม่อยู่ใกล้กันตายไอ้เหี้ย
ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ไอ้แพ้วิ่งไล่ผีไอ้เชี่ยวิ่งไล่ผี
ไปถ่ายมาเจ๊ถ่ายมา
กูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วไปหาตัวอื่นดีกว่า
เดี๋ยวเจ อะไรดำๆวะ
ไหนวะ ไม่เห็นเนี่ย แต่งง จับดูก่อน ตามตามตาม
เฮ้ยต้องถ่ายผีด้วยเยอะเจหาผีมา
ใช่ใช่ นี่ไงไอ้ตัวนี้มันเด็กหัวกิ้ว
ไหน
นั่นแหละเอาหายไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
เมื่อกี้ไอ้มันตัวที่มันเด็กหัวกิ้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยวิ่งหาตาย
เอาไอ้ที่ไม่อยู่เลยไอ้สัตว์
<laughs> วิ่งหาตาย
ชิบหายแล้วแท้ทางกลับอยู่ไหนวะ แท้
ไงทางนี้ทางนี้
ไอ้เหี้ย stamina หมด
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
นี่ตัวกูแม่งกับปลาหมึกเลยเหี้ย
เก็บไปชัก แม่งตัวอยู่เยอะ
Surprise, motherfucker.
แตกหนึ่ง
จากก่อนนะลาก่อนขอให้โชคดี
กูโดนแดงโอ้ยกูโดนแดง กูโดนไล่เจกูโดนไล่
เออกูอัดดูกูอัดคลิปดู
ไอ้เหี้ยอัดคลิปเพื่อนตาย เพื่อนเดินแดกทำไมอัดคลิป
อ๋อเออได้ยินเสียงมึงละ
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายทำไมอัดคลิปอยู่
เอ้ยทำถูกแล้วทำถูกแล้วทำถูกแล้วต้องทำกันแหละ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเจมมันเปิดอัดได้ถูกจังหวะเพราะไหนเหี้ยเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยเหมือนเลยเหมือน
โหแล้วแม่งมาเกิดตรงนี้
เว้ย
มึงกลับไปยัง
เป็นไงได้ตังค์เปล่า โอ้
Officer B for B
ตายเสีย 8 บาทด้วยเอ้ยไม่เป็นไรไม่สำคัญเหี้ย
กูมึงอยู่ไหนกัน
ไง
เฮ้ย
เอามาเอากล้องมาเอากล้องมาเร็วๆ
ได้คลิป ได้
ร้อนตังค์หมดแล้วไอ้เหี้ย โยนไป
แต่ไงวะ
โยนกล้องไปเดเฮียคิวอ่ะ
กดคิวกดคิว
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโดนกัดทำไง กูถ่ายคลิปอยู่ กูอย่างเชื่อ
ดีแล้วดีแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ปกติมันต้องมีของช่วยดิวะ
กูถ่ายอยู่จะเยี่ยว
ไปเอาแผ่นไปใส่
ไอ้ตังกู
ดูดิมึงถ่ายติดเหี้ยอะไร
เออถ่ายติดอะไรมาวะ กูไปแล้วกูไปแล้วแพ้ ไอ้แพ้
เฮ้ย
อู้ดีครับตัวเหี้ยมาเนี่ยโอ้ my god แต่กูรู้ว่ากูกำลังจะตายแน่ๆ เฮ้ยเชี่ยไม่ตายว่ะ นี่
ก็กูตามหาพวกมึงพวกมึงก็หายไปไหนเหี้ย
นั่นตัวอะไรวะหรือมองไอ้คลิปเพลงอ๋อไม่ฮะ มันคือวงล้อ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยสวัสดีน้องหนู สวัสดีหนู สวัสดี ไม่แดกกูนะ ไอ้แพ้มันโดนแดก ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ไอ้แพ้ไอ้แพ้วิ่งไล่ผีไอ้เชี่ยวิ่งไล่ผี
เจโคตรแฟนเลยเหี้ย
ไม่คลิปนานเลยนะ นั่นไงไอ้ตัวที่มันแดกหัวกิ้ว
ไหน
นั่นน่ะเอาหายไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
อุ้ย จากก่อนแพ้ลาก่อน เออกูอัดอยู่กูอัดคลิปอยู่ สุดยอด
กูอัดคลิปอยู่ ไอ้เจ๊ช่วยกูด้วยโอเคใช่ไหมกูอัดคลิปอยู่
โคตรน้อยเลยเหี้ย
กูชอบจริง
ไอ้เหี้ย
กูอัดคลิปอยู่ โอ้ได้ยินโคตรน้อยเลยเหี้ยถ่ายไม่ค่อยดี